เวทีการประกวด To be Number One Idol รุ่นที่ ห้า สัปดาห์ที่ สี่ นะคะ ก็เป็นไปอย่างสนุกสนาน แต่ต้องปนกับความผิดหวังของชาวจันทบุรีค่ะ เนื่องจากในรอบนี้นะคะ ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง จะต้องมีผู้ที่ถูกคัดออกจากบ้านพักไปอีกแล้วถึง สิบสอง คนด้วยกันค่ะ
ที่ชั้น หก ศูนย์การค้า เจ เจ ม จตุจักรกรุงเทพมหานคร ได้มีน้องๆเยาวชนจำนวนมาก มาร่วมเชียร์ผู้เข้าร่วมการแข่งขัน รายการ To Be Number One Idol ปีที่ ห้า ที่รอบนี้เป็นการตัดเชือกแล้ว
ครับที่แห่งนี้นะครับก็คือศูนย์ เจ เจ ม กรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งวันนี้ครับก็เป็นการแข่งขันเวที The Idol ครับของ To Be Number One นะครับ ภาพข้างหลังก็คือน้องโยเกิร์ตนะครับ ที ไอ สามสิบสอง ครับซึ่งเป็นเด็กของโรงเรียนศรียานุสรณ์จังหวัดจันทบุรีครับวันนี้น้องโยเกิร์ตจะมาแข่งขันในรอบรองชนะเลิศนะครับหรือว่ารอบตัดเชือกจาก สิบสอง คนให้เหลือ หก คนนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เด็กหญิงศรียานุสรณ์ทุกคนนะครับทุกคนได้มาให้กำลังใจแก่น้องๆจะเป็นอย่างไรนั้นบรรยากาศไปติดตามชมครับ ขอเสียงเชียร์นะครับ
บรรยากาศวันนี้ถือได้ว่ามีแฟนคลับของทุกทีมต่างมาร่วมเชียร์กันอย่างมากมายจนแน่นไปหมดทุกพื้นที่ โดยเฉพาะแฟนคลับของน้องโยเกิร์ตหรือนางสาวกุลนิษฐ์บุญสุขหมายเลข ที ไอ สามสิบสอง เด็กสาวมากความสามารถจากโรงเรียนศรียานุสรณ์จังหวัดจันทบุรี ที่รอบนี้จะต้องต่อสู้เพื่อผ่านเข้ารอบให้เหลือ หก คน จากจำนวน สิบสอง คนของฝ่ายหญิงให้ได้ และคุณแม่ของน้องโยเกิร์ตก็ได้ขอแรงใจแรงเชียร์จากพี่น้องชาวจันทบุรีทุกคนให้เป็นกำลังใจด้วย
ครับคุณแม่ครับสำหรับ การประกวดรอบนี้ครับน้องโยเกิร์ตมีการเตรียมตัวยังไงก่อนสู้ศึกครั้งนี้ครับ
ก็เตรียมตัวจากจากระดับจังหวัด ก็มีการซ้อมร้องเพลงซ้อมเต้น แล้วก็ผ่านระดับจังหวัดก็มีระดับภูมิภาค ก็ซ้อมซ้อมร้องซ้อมเต้น แล้วก็น้องก็มาได้เข้ารอบระดับจังหวัดค่ะ
ครับทุกๆวันนี้ซ้อมที่ไหนแล้วก็ซ้อมหนักแค่ไหนครับ
ก็ซ้อมที่บ้านบ้าง แล้วก็ซ้อมที่กระทรวงกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ซ้อมที่โรงเรียนค่ะ แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่เวลาจะสะดวกอำนวยการ
และแล้วก็ได้เข้าสู่บรรยากาศของการแข่งขัน โดยรอบนี้ยังเหลือฝ่ายชายอยู่จำนวน หก คน และฝ่ายหญิงอยู่จำนวน สิบสอง คน ซึ่งทั้งหมดนั้นจะต้องมีผู้ที่ถูกคัดออกไปจำนวนฝั่งละ หก คน และต้องออกจากบ้านพักไป สำหรับการแข่งขันในสัปดาห์ที่สี่นี้ ทุกคนจะได้รับโจทย์เป็นเพลงแดนซ์สากล ซึ่งแบ่งทีมฝ่ายชายและฝ่ายหญิงออกเป็นจำนวน ห้า ทีม มาเริ่มที่ฝ่ายชายเป็นทีมแรกที่มาพร้อมกับเพลงที่ชื่อว่า Root มีผู้แข่งขันจำนวน ห้า คน คือ ที ไอ ศูนย์สาม น้องนัทจากพะเยา ที ไอ ศูนย์เก้า น้องนัทจากภูเก็ต ที ไอ ยี่สิบเอ็ด น้องฟิลจากนนทบุรี ที ไอ ยี่สิบเจ็ด น้องคิดจากร้อยเอ็ด และ ที ไอ สามสิบสาม น้องพฤกษ์จากราชบุรี โดยน้องๆทุกคนนั้นสามารถโชว์ฝีไม้ลายมือทั้งการร้องการเต้นได้อย่างดีเยี่ยมทุกคน จนทำให้คณะกรรมการตัดสินถึงกับหนักใจเป็นอย่างมาก และแล้วก็มาถึงคิวของเด็กจันทบุรี น้องโยเกิร์ต ที ไอ สามสิบสอง กับเพื่อนร่วมแข่งขันอีก หก คน ซึ่งวันนี้มาพร้อมกับเพลง Let's Get Loud ที่สุดแสนร้อนแรงและเร้าใจ และน้องโยเกิร์ตนั้นในรอบนี้ก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างเป็นที่ประทับใจของคณะกรรมการเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นพี่แหวนทิติมา พี่ท็อปดารณีนุช พี่หลิวมนัสวี และพี่พลนพวิชัย โดยกรรมการทุกคนได้ยกให้น้องโยเกิร์ตนั้น ถือว่าเป็นเด็กที่มีพลังเสียงอันยอดเยี่ยมโดดเด่น และเป็นการสร้างกำลังใจให้แก่น้องโยเกิร์ตได้มีโอกาสลุ้นผ่านเข้ารอบต่อไป ขณะที่อีกสามทีมที่เหลือก็สามารถโชว์ฝีไม้ลายมือได้อย่างดีเยี่ยมเช่นกัน ซึ่งทีมที่สาม ฝ่ายชายได้มาพร้อมกับเพลงชีแบง สร้างความสนุกสนานเร้าใจ และเรียกเสียงเชียร์ได้อย่างกึกก้อง ทีมที่สี่ พร้อมกับเพลง Only Love เพลงรักเดียว ที่ทำให้ใครหลายๆคนต้องเหลียวมอง และทีมที่ห้า ทีมสุดท้ายฝ่ายหญิง มาพร้อมกับเพลงที่ชื่อว่า Hero และเรียกคะแนนจากกรรมการไปอย่างเต็มอิ่ม แต่การนับคะแนนนั้นจะต้องรวบรวมจากหลายๆคนด้วยกัน คือคะแนนโหวตจากผู้ชมทางบ้าน ยี่สิบ คะแนน คะแนนจากครูพี่เลี้ยงดูจากความประพฤติอีก หกสิบ คะแนน และคะแนนจากผู้ที่อยู่ในฮอลล์อีก ยี่สิบ คะแนน รวมทั้งหมดเป็น หนึ่งร้อย คะแนน โดยการประกาศตัดสินในครั้งนี้ ทุกคนต้องลุ้นเป็นอย่างมาก เพราะว่าจะต้องมีผู้ที่ถูกคัดออกฝั่งละ หก คน และแล้วเมื่อพิธีกรประกาศผลตัดสิน หนึ่งในผู้ที่ถูกคัดออกวันนี้กลับกลายเป็นน้องโยเกิร์ต ที่วันนี้ก็ได้มีการโชว์ฝีไม้ลายมือได้อย่างเต็มที่แล้ว แต่ก็ต้องมาพลาดกับการเข้าสู่รอบต่อไปอย่างน่าเสียดาย แต่ถึงอย่างไรก็เชื่อว่าอย่างน้อยๆ น้องโยเกิร์ตคนนี้ก็สามารถเอาชนะใจแฟนๆของชาวจันทบุรีได้อย่างเต็มที่เช่นกัน ศิวบุตรสมโนถ่ายภาพ โอภาสมงคลฉายสุกุล ทีมข่าว CTV รายงาน